สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Xsolla Connect ที่จัดขึ้นณโรงแรมเมอร์เวนพิกสุขุมวิท สิบห้า ซึ่งงานนี้นะครับ Xsolla เขาเป็นบริษัทระดับโลกที่มาพร้อมกับเครื่องมือและบริการ เพื่อช่วยเหลือผู้พัฒนาในการแก้ปัญหาและก้าวข้ามความท้าทายในอุตสาหกรรมเกม โดยได้ให้การสนับสนุนบริษัทต่างๆ ตั้งแต่ระดับเล็ก นักพัฒนาเกมอินดี้ไปจนถึงบริษัทระดับ Triple A นะเพื่อช่วยเหลือด้านเงินทุน การจำหน่ายทำตลาดและการสร้างรายได้จากเกมของพวกเขา ซึ่งในงานนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยผู้คนในวงการที่มาแชร์ประสบการณ์และความรู้กันจริง ๆ รวมถึงบรรดานักลงทุนที่เข้ามาหา connection และแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อหาความเป็นไปได้ใหม่ทางธุรกิจ เรียกว่าเป็นงานเฉพาะกลุ่มที่ได้ประสบการณ์ดีๆ จบงานแล้วนอกจากจะได้ฟาร์มความรู้แบบเต็มอิ่มแล้ว ผมคิดว่าอุตสาหกรรมเกมในบ้านเราและ Southeast Asia เนี่ยจะต้องมันขึ้นอย่างแน่นอน แล้วมา Connect Collaborate Grow และ Enjoy the Game ไปด้วยกัน ขอขอบคุณ Xsolla ที่จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นมานะครับ เจอกันใหม่ปีหน้า Xsolla เขามาแน่